ประกาศเนื่องจากตอนนี้นิยายแอดมินแปลชนต้นฉบับจีนแล้ว บางวันผู้เขียนเขียนเพิ่มสองตอน บางวันสี่ตอน บางวันไม่มา ที่แอดลงใน YouTube นั่นคือแต่ละวันที่อัปเดต และใน YouTube จะห่างจากในห้องเพชรประมาณ ยี่สิบห้า วัน จึงเรียนมาเพื่อทราบ กรุณาอ่านด้วยนะครับ นี่คือฉบับแปลไทย น่าจะได้อรรถรสที่เร็วที่สุดแล้ว ส่วนต้นฉบับไทยจริงๆ ลองเข้าไปที่แอป h i n a w e l คุณจะรู้ว่าอะไรที่แตกต่างกัน ข้อหนึ่งช้ากว่าแอดมินสองคุณจะต้องเติมเหรียญเพื่อเปิดอ่าน แอดเชื่อว่าท่านที่เคยอ่านผ่านแอป h i n a w e l มา จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่องนี้สวรรค์สำหรับคุณแล้ว และหลายท่านอาจจะคิดในใจ มันบุญแค่ไหนแล้ว ที่แอดลงให้อ่านฟรี ส่วนบางคนที่ตำหนิมาแสดงว่าคุณเคยอ่านฟรีมาตลอด ทุกอย่างมันก็เลยอาจจะไร้ค่า อย่าลืมนะครับว่า การดู YouTube มันไม่ได้ให้แอดมินได้ตังค์สักหยวน แต่มันได้ความสุขทางใจที่ได้แบ่งปัน เพราะช่องนี้แอดปิดการโฆษณาไว้เฉพาะ ไม่มีการรบกวนในการฟังของท่านใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้แอดจะเปิดโฆษณา มันก็ไม่มีค่าใดๆ เพราะทาง YouTube ไม่อนุมัติผ่าน เมื่อไม่ผ่าน แอดก็ไม่มีรายได้ แต่ทาง YouTube จะเอาโฆษณามาลงเฉยเลย ทั้งๆที่ไม่อนุมัติให้ทางช่อง แอดมินก็เลยปิดโฆษณาไว้ เพื่อไม่ให้รบกวนอรรถรสของทุกท่าน จึงเรียนมาเพื่อทราบครับ พนมมือสองข้างที่มีโทนผิวสีขาว เข็มหมุด ประกาศเนื่องจากตอนนี้นิยายแอดมินแปลชนต้นฉบับจีนแล้ว บางวันผู้เขียนเขียนเพิ่มสองตอน บางวันสี่ตอน บางวันไม่มา ที่แอดลงใน YouTube นั่นคือแต่ละวันที่อัปเดต และใน YouTube จะห่างจากในห้องเพชรประมาณ ยี่สิบห้า วัน จึงเรียนมาเพื่อทราบ กรุณาอ่านด้วยนะครับ นี่คือฉบับแปลไทย น่าจะได้อรรถรสที่เร็วที่สุดแล้ว ส่วนต้นฉบับไทยจริงๆ ลองเข้าไปที่แอป h i n a w e l คุณจะรู้ว่าอะไรที่แตกต่างกัน ข้อหนึ่งช้ากว่าแอดมินสองคุณจะต้องเติมเหรียญเพื่อเปิดอ่าน แอดเชื่อว่าท่านที่เคยอ่านผ่านแอป h i n a w e l มา จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่องนี้สวรรค์สำหรับคุณแล้ว และหลายท่านอาจจะคิดในใจ มันบุญแค่ไหนแล้ว ที่แอดลงให้อ่านฟรี ส่วนบางคนที่ตำหนิมาแสดงว่าคุณเคยอ่านฟรีมาตลอด ทุกอย่างมันก็เลยอาจจะไร้ค่า อย่าลืมนะครับว่า การดู YouTube มันไม่ได้ให้แอดมินได้ตังค์สักหยวน แต่มันได้ความสุขทางใจที่ได้แบ่งปัน เพราะช่องนี้แอดปิดการโฆษณาไว้เฉพาะ ไม่มีการรบกวนในการฟังของท่านใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้แอดจะเปิดโฆษณา มันก็ไม่มีค่าใดๆ เพราะทาง YouTube ไม่อนุมัติผ่าน เมื่อไม่ผ่าน แอดก็ไม่มีรายได้ แต่ทาง YouTube จะเอาโฆษณามาลงเฉยเลย ทั้งๆที่ไม่อนุมัติให้ทางช่อง แอดมินก็เลยปิดโฆษณาไว้ เพื่อไม่ให้รบกวนอรรถรสของทุกท่าน จึงเรียนมาเพื่อทราบครับ พนมมือสองข้างที่มีโทนผิวสีขาว